คลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวไอศกรีมตัวใหม่ครับชีสซี่บาร์ครับซึ่ง ก็ไปซื้อที่เซเว่นครับราคา 45 บาท เห็นเขาว่ากันว่ามันอร่อยมากนะ ชีสซี่บาร์รสนมและชีสเนียนนุ่มด้านบนเคลือบรสชีสเข้มข้น นี่ครับก็จะเป็นสีเหลือง 45 บาท น้ำหนัก 72 กรัม อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหน้ำตาล 11 ตัวเคลือบรสชีสด้วย นี่อันนี้นะครับเขาบอกว่าข้อมูลสำหรับ ผู้แพ้อาหารนะครับมีนมผลิตภัณฑ์จากนมไข่และผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองอาจมีผลิตภัณฑ์จาก ธัญพืชถั่วลิสงและถั่วที่มีเปลือกแข็ง เดี๋ยวแกะซองเลย แล้วกันนะ
A few moments later.
นี่ครับพอแกะซองแล้วนะครับก็จะเป็น รูปร่างอย่างนี้สามเหลี่ยม อันนี้มันเคลือบชีส อันนี้เป็นนม โอเคเดี๋ยวจะลองกินหน่อยแล้วกันนะ อร่อย คืออันเนี้ยอร่อยมากคือกัดเข้าไปคือมันหวานเลยอ่ะ มันหวานนมเลยอ่ะอันเนี้ย บอกเลยว่ากัดเข้าไปคืออร่อยมากตัวเคลือบชีสนี่ก็มัน หวานกำลังดีเลยใช้ผมว่าใช้ได้เลยอันเนี้ย อันนี้เป็นรอยกัด คือตัวมันอ่ะคือตัวนมและชีสอ่ะพอมัน รวมกันแล้วกัดเข้าไปแต่ละคำคือแบบ มันหวานแบบนัวมากอ่ะ เรียกได้ว่าอันเนี้ยคือโคตรอร่อย ราคาก็สูงเลยคือ45 บาทแต่แลกความอร่อยแล้วคือแบบว่ายังไงก็คุ้ม เนี่ย มันหวานมันมันว่ะ อร่อย พูดเลยว่าเป็นไอติมที่ อร่อย ราคาก็สูงแต่แลกความอร่อยคือถือว่าคุ้มผมว่ายังไงก็คุ้ม ครับก็กินเพลินจนเหลือแค่ซองที่ฉีกเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ก็ อาจจะมาพูดรวมๆเลยแล้วกันนะก็ คือมันเป็นไอติมนมที่เคลือบชีสไว้ด้านบนข้างล่างก็จะเป็นนมปกติ ซึ่งพอกัดเข้าไปคำแรกอ่ะคือมันอร่อยมากอะคือแบบมันมีทั้งความนัวความแบบว่า นัวแล้วก็มันของนมและชีสที่ผสานเข้ากันได้อย่าง โคตรลงตัวจริงๆ คือคนที่แบบว่าชอบกินชีสอะผมแนะนำเลยว่า ซื้อเลย คือมันอร่อยมาก ราคาก็ 45 บาท คือราคายอมรับเลยว่าราคาก็ค่อนข้างสูง แต่เมื่อเทียบกับ ความอร่อยที่ได้กินแล้วบอกเลยว่า ผมว่ายังไงก็คุ้ม ก็ถ้าให้คะแนนนะ ผมให้ 10 เต็ม 10แหละ เพราะว่ามันแบบ มันหวานมันนัวอยู่ในแท่งนี้แท่งเดียวเลยอ่ะ คือมีความหวานความมัน ทั้งนมทั้งชีสอ่ะผสมผสานเข้ากันได้อย่างลงตัว คือเป็นไอติมที่แบบว่า ราคาระดับสูงนะ แต่คุ้ม ด้วยความที่แบบว่ากินเข้าไปแล้วแบบโอ้โหคือกินแล้วมีความสุขอะแค่นี้ดีกว่า คือมันอร่อยมาก แต่ราคาก็อย่างว่าแหละราคาสูงคือราคาเรียกว่าแทบจะเทียบเท่าอาหารตามสั่งจานหนึ่งเลยนะ แต่ก็ลองไปซื้อมากินได้ครับบอกเลยว่า อร่อยมาก แต่ถ้าเกิดว่ากินเยอะเนี่ยก็อาจจะเลี่ยนได้นะ เพราะว่าถ้าเขาว่าพวกเนี้ยคือถ้าเกิดว่ากินเยอะมันก็เลี่ยนอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดกินแท่งนึงอ่ะซื้อมากินแท่งนึงบอกเลยว่าโหโคตรอร่อย ครับก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ แมงมันมาร่วมแจมด้วยเว้ย